รำ
อะไรแม่ มาทำไม
มาดูว่าคุณเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็น ฉันยังยืนอยู่ได้ ต่อให้มีหมาอีกกี่ตัวมารุมกัดฉันอะ ฉันก็ยังยืนอยู่ได้
คุณยังยืนอยู่ได้ จริงๆคุณควรจะดีใจนะที่คุณยังยืนอยู่ได้อย่างมีอิสระ ไม่ได้อยู่ในคุก
จะมาขู่ฉัน แทนน้ำพิง
มาเตือน พี่พิงเนี่ยเขายังมีภาพที่คุณผลักคุณป้า อ๋อแล้วภาพที่คุณผลักเขาก็ยังอยู่นะ
แล้วไงอะ
ก็ถ้าทั้งสองภาพนั้นไปอยู่ในมือตำรวจ ต่อให้นายพาทีจะช่วยคุณแก้ตัวว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเหมือนกันสองครั้ง ยังไงมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุมันคือพยายามฆ่าลำนำ
แล้วยังไง
ผมรู้ว่าคุณกลัว ผมรู้ แต่คุณทำเป็นไม่สนใจอ๋อไม่ต้องสนใจอะไรหรอกฉันอยู่อย่างนี้ได้ เอาเป็นว่า คุณจะทำอะไรก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอก แต่ก่อนคุณจะทำอะไรคุณช่วย นึกถึงผู้หญิงคนนั้นหน่อยได้ไหม เพราะว่าต่อให้คุณทำตัวไม่ดียังไงคุณก็ยังเป็นหัวใจของเขา เขายอมกราบคนอื่นกราบเท้าเลยนะ เพื่อขอโอกาสให้คุณยังยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ต้องมาบอกฉัน ชีวิตฉันฉันผ่านอะไรมาเยอะ เรื่องแค่นี้หรอ ฉันไม่กลัวหรอก
ที่คุณผ่านมามันยังเล็กน้อยลำนำ คุณอย่าไปยุ่งกับคนที่คุณไม่ควรยุ่งจะดีกว่า เพราะถ้าคุณเข้าไปยุ่งเนี่ยคุณจะรู้ว่าสังคมมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิด แล้วคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะ
เตือนกูช้าไปแล้วล่ะไอ้อำพล
ลำ เขามาพูดอะไรเหรอ?
มันกลัวว่าลำจะไปทำอะไรน้ำพิงกับแม่
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมัน